สวัสดีค่ะ วันนี้ อยากกินข้าวโพด ก็เลยเข้าสวนข้าวโพดนะคะ มาซื้อนะคะ ไม่ได้สวน เจ้าของคลิปนะ มาซื้อแล้วก็ เอาที่สบายใจหักได้เลย เลือกฝักได้เลย ต้องการฝักไหนก็ เก็บเอาได้เลยค่ะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดู มีผักด้วย ข้าวโพดงามงาม ถ่ายก่อน แล้วก็จะมาเก็บ รุยป่าข้าวโพดไหว ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ฝักสวยๆเลยอ่ะ โอ้ย มีฟักทองด้วย ทางเข้าหน้าหมู่บ้าน แล้วไปอีกล็อกหนึ่ง งาม มีแต่ฝักงามๆ มาซื้อข้าวโพด อร่อยนะ หวานนะ สดๆจากไร่ อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะคะรุ่นนี้ยังไม่เต็มที่ เมื่อกี้เนี่ย ฝักใหญ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง JingJaiไม่จิงโจ้นะคะ คลิปนี้ก็มาเก็บข้าวโพดเนาะ เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ